สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สัตว์โลกไม่ลับจะพาทุกท่านรับชม สัตว์ยุคไดโนเสาร์และเป็นยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลกันค่ะ
โห สัตว์ยักษ์ นี่เราจะไปดูฉลามวาฬเหรอครับ น้องพอใจ หรือว่าจะเป็นฉลามยักษ์ในตำนานที่ผมเคยฝันถึงกันครับ แค่คิดก็ตื่นเต้นแล้ว
เกือบถูกค่ะพี่ผู้ผา นี่คือเมกาโลดอน ฉลามที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกค่ะ พวกมันสามารถยาวได้ถึง 18 เมตร เทียบเท่ากับรถบัสทั้งคันเลยนะคะ
โอ้โห รถบัสเลยเหรอครับ ใหญ่กว่าฉลามขาวที่เราเห็นตอนนี้เยอะเลยสิครับ แล้วฟันมันจะใหญ่ขนาดไหนกันเนี่ย สงสัยเคี้ยวเรือได้สบายๆเลย
ถูกต้องแล้วค่ะ ฟันของเมกาโลดอนเนี่ย ขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือคนเลยนะคะ และด้วยพลังการกัดที่มหาศาล พวกมันสามารถบดขยี้กระดูกของวาฬขนาดใหญ่ได้สบายๆ เป็นผู้ล่าคืออยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในยุคโบราณเลยค่ะ
สุดยอดเลย นี่ถ้ามันยังอยู่ตอนนี้ สงสัยไม่มีใครกล้าลงไปทะเลแน่ๆเลยนะครับ แล้วมันกินอะไรเป็นอาหารครับ กินได้หมดทุกอย่างเลยไหม
อาหารหลักของเมกาโลดอนก็คือ วาฬขนาดใหญ่ค่ะพี่ผู้ผา พวกมันจะโจมตีวาฬจากด้านล่างหรือด้านหลัง เพื่อกัดครีบและกากกรรไกรทำให้เหยื่อไร้ทางหนีค่ะ
ฉลาดจริง ๆ เลยนะเนี่ย แล้วทำไมฉลามยักษ์ที่เก่งขนาดนี้ถึงสูญพันธุ์ไปได้ล่ะครับ มันน่าจะอยู่ยงคงกระพันไปตลอดกาลเลยนะ
นั่นแหละค่ะคือความลับที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษา หนึ่งในทฤษฎีคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ที่ทำให้มหาสมุทรเย็นลง และเหยื่อหลักของมันอย่างวาฬก็อพยพไปอยู่ในเขตที่หนาวเย็นขึ้นทำให้เมกาโลดอนหาอาหารได้ยากขึ้นนั่นเองค่ะ
น่าเสียดายจังเลยนะครับ ไม่อย่างนั้นเราคงได้เห็นฉลามขนาดเท่ารถบัสว่ายน้ำอยู่ในทะเลแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะพี่ผู้ผา นี่แหละคือความยิ่งใหญ่และปริศนาของเมกาโลดอน ยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลโบราณ
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ โลกเรานี่มีสัตว์ที่เต็มไปด้วยความลับอีกเยอะเลยนะครับ
และพบกันใหม่ในสัตว์โลกไม่ลับตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ